เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ufacafe777 นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Fortune ox กันนะครับ สูตรเดิมนะฮะ โอเค bet ทีละ 4,000 เอ้ย 4,000 เนี่ย เฮ้ย 400 นะครับ อ้าว เข้าแล้วเหรอ โอ้โห ทุกคน เดี๋ยว 16,000 เลยเหรอ
Wow.
อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ได้ เฮ้ย เกมนี้มันปังเว้ย ปกติหลงไปเล่นเกมอื่นตั้งนาน เฮ้ย มาดิ มาดิ โห เสียดายสัตว์ โอ้ โอเค ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เบ็ดทีที่400นี่ทุนหนาอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค โอ้โห อย่าบอกนะว่าเกลือ เอาไม่เกลือเท่าไหร่ เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้วัวจะกระโดดหรือเปล่า โห 200 ว่ะ เบ็ด400ได้200 โอเค จังหวะนี้ 2,000 นึกว่าเยอะเวน วันนี้แอดมินก็เล่นตามกลุ่มยูฟ่าคาเฟ่นะครับ ใครสนใจก็เข้าไปพูดคุยกันได้นะฮะ เนี่ยแอดมินก็เล่นตามกลุ่มนี้นะครับ นี่ดิ ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก มันเยอะอยู่นะ 12,000 นะครับทุกคน แต่โคตรดีนะฮะ พกทุนมานิด ไม่ถือว่าสูงนะ แต่ก็ได้เยอะเหมือนกัน จังหวะนี้ โอ้โห
Nope.
เต็มจอ โอเคพอแล้วล่ะทุกคน สนใจสมัครสมาชิกนะครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับทุกคน โอเค number one bye.